นี่นะคะ ฟาร์มบุญอาภา ก้อยฟาร์ม สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราไปชมรังบอน บอนอีเหนาแดงกันนะคะพอดีน้องคนหนึ่งในใน เฟซบุ๊ก เขาชวนไปดูนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันค่ะ นี่นะคะ เรามาถึงทางเข้าแล้วนะคะ เป็นวิทยาลัยสงฆ์ระยองนะคะ เดี๋ยวเราไปอีกสักนิดนึง เพราะว่าเป็นการมาครั้งแรกค่ะ ยังยังไม่รู้เลยว่าเขาอยู่ตรงไหน ตามมาเลยค่ะ ดูทางเดิน <laughs> ทางเข้า เดินดีๆ ดูทางเดินนะ อยู่ในป่านะคะ บ้านนี้อยู่ในป่า พอดีฝนมันตกเยอะค่ะ มันก็เลย ทางเข้าลำบาก เขาบอกแล้วต้องเดินเข้ามา นี่นะคะ มาถึงแล้ว สุดซอยเลยค่ะ นี่นะคะ จะถึงแล้วนะคะ นี่นะคะ ฟาร์มบุญอาภา ก้อยฟาร์ม ไม่แน่ใจอ่านอย่างนี้หรือเปล่า มาดูบอนสีของน้องค่ะ น้องบอกว่ามีคนมาเอาไปเยอะแล้วเหลือประมาณนี้ค่ะ เหลือประมาณนี้ เราขอชื่นชมหน่อยนะคะ มีแต่แม่พันธุ์นะ นี่ก็มีบอนดำนะ บอนดำ บอนดำเยอะเลยค่ะ อันนี้มีไก่สุดสงวนอยู่หนึ่งกอ โอ้ มีแต่ต้นเล็กๆนี่มีแม่พันธุ์อยู่จ้ะ เขาก็อบแบบ แบบธรรมชาติ มีเกาะเกร็ด เพชรเจ็ดสี เมืองเกาะเกร็ด นี่นะคะ ไม่รู้อะไรอะค่ะ อยู่ในถุงแดงๆ น่าจะเป็น นารี ใช่ไหม ไม่รู้อะไรอะค่ะ อันนี้ อันนี้จะเป็นพระนครนะ ใบกลมๆ นี่นะคะ เจ้าของไม่อยู่ ขโมยถ่ายก่อนนะคะ ตรงนี้อะไรก็ไม่รู้ อันนี้นะเจ้าของมาแล้วค่ะ จะให้ถ่ายหน้าเจ้าของได้ไหม ขออนุญาตก่อน <laughs> ไปแอบชมสวนของเขาอะค่ะ
หมด มีเท่าไหร่ก็หมดไม่พอ พวกนี้จะเป็นแม่พันธุ์ครับ
ค่ะ จ้ะ สวนนี้มาบอกบอกทางหน่อยค่ะ
ตะวัน
เผื่อมีคนสนใจอยากมาดู
ก็เส้นอะไรนะเข้าวัดน้ำคอกเกาอะครับประมาณสองร้อยเมตร
อืม สองร้อยเมตร
ก็เข้าซอยฝามือวิทยาลัยสงฆ์ระยอง
อือหือ
วิ่งตรงอย่างเดียวเลยครับลงทางปูนมาหน่อยหนึ่ง
อืม อืม
พวกนี้จะไซส์แม่พันธุ์
พิกัดพิกัดบ้านค่าย เอ้ยไม่ใช่
บ้านค่ายบ้านค่ายอะครับพี่
บ้านค่ายบ้านค่ายระยองนะคะ อืม ดีน้องเขาเดิมเขาทำฟาร์มปลาคาร์ฟอะคะ
ก็ยังทำอยู่ครับ แต่น้ำมันแห้ง
อ๋อ อ๋อแต่มีปลาใช่ไหมคะในเนี้ยอ๋อ
<laughs> เดี๋ยวก็รื้อใหม่ มีมีในนี้ก็ยังมีอยู่ครับ
บรรยากาศน่าอยู่มากเลยค่ะ อันนี้อะไรอะคะ
อันนี้
พญามน
มนมนสวรรค์
อ๋อมนสวรรค์ มนสวรรค์
มนสวรรค์ พญามนขายหมดไปแล้วครับ
อืม
อันนั้นจะเป็นน่าจะ
มนสวรรค์นะคะ
อะไรนะหงหยกนะครับ อันนี้จะมีหลายต้นหน่อยไอ้ไม่ใช่ หลายกิ่งหน่อย
อืม อ๋อ นี่หงเหิน
หงเหิน
อืม หงเหินนะคะ
ไม้มีหัว
อืม อืม อันนี้อะไรอ่ะ ออม
ไอออมชาย ออมแคะ
อืม หมื่นห้าเลยเหรอ
ใช่ชื่อบัวสวรรค์ใช่ครับ
อะไร อ๋อ
อย่างนี้
ขอดูราคาหมื่นห้านะคะ โอ้ สวยสมชื่อเลย แต่มันจะเกินไปหมื่นห้า
เกิดพี่ไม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 ่เป็นไรแล้วครับ
อืม อืม
ผมยังงงว่าราคามันไปขนาดอันนี้เถนควาดครับ
อืม
เป็นไม้โบราณ สวยมาก
เดี๋ยวมาด้วย หมื่นห้า
ต้นนี้ไม่เป็นหลายหมื่นครับ
หมื่นห้า <laughs> สวยสวยเถนฟาดล่ะเถนควาด
เถนฟาดครับ
อืม
อันนี้ยังไม่ได้พาแต่ก็จองกันแล้ว
อืม
จองตั้งแต่ยังไม่ได้พา
อืม นี่คะ บ่อปลาคาร์ฟ อืม
อันนี้พาหมดแล้วพวกนี้ อันนี้ก็
อันนี้ก็สวย
ดารานพ ดารานพรัตน์
อันนี้ก็สวย โอ้ สวยๆงั้นเลยค่ะ อืม ดารานพรัตน์
ครับตอนนี้ไม้แพง
อืม อืม
พาแล้ว
เป็นไม้หนอกปะ
ไม้ไทยนี่แหละครับ ครับ
อืม อันนี้ขายไงคะกระถางนี้
แบบนี้
กระถางนี้ไม่ได้ขาย
ไว้ทำพันธุ์
ไอ้อมครับใช่
พาแล้วครับกำลังรักครับ
ผมพิมาน
ผมพิมาน อืม
เมื่อวานเข้ามาเอาต้นเพื่อน ถ้าไม่ใช่เพื่อนก็ไม่ให้ปิดแล้ว
อืม
เล็กฝาเหรียญสองสลึงใบเดียวโอ้ยอยู่ข้างนอก
อืม นี่หงหยก
ลงร้านกาแฟ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมโทรตามให้ครับ
อืม กวนอู
อันนี้ไหม
อันนี้ปะเนี่ยเนี่ย
น่าจะอันเนี้ยครับ
ใช่อันเนี้ย
เพราะอันเนี้ยมันจะเป็นหงโยกมันมีเม็ด
อืม
อ่า
เนี้ย
น่าจะอันนั้นนะครับใช่
อืม
มีนอด้วยนะ
อืม
<laughs>
โอนอู
แจ๋วนะเนี่ยเท่าไหร่ก็ไม่รู้เท่าไหร่อ่ะ
ใช่ไหมใช่
นี่นะคะ ผลงานเมื่อวานที่ไปที่ ร้านต้นไม้ ก็ได้หงเหินมาหนึ่งต้นกับบุษบาแดงค่ะ น้องเขาเป็นคนเพาะเอามาเพาะเองบุษบาแดง ปกติมันจะไม่ค่อยมีใครเอา พันธุ์นี้ บุษบาแดงมาขายนะคะ นี่ค่ะบุษบาแดง เขายังไม่กัดสี ถ้ากัดจะสวยมากค่ะ แล้วก็หงเหิน จริงๆคนที่ไปด้วยก็ซื้อมาเยอะนะคะ แต่ว่าลืมนึกไปไม่ไม่ได้ถ่ายของเขามา เอาแต่ของตัวเองมาถ่าย แล้วเราก็ มาติดตามกันนะว่าหงเหินของเราจะเป็นฟอร์มกอใหญ่ๆสวยเหมือน หงสุวรรณที่เรามีอยู่ไหมนะคะ ไปดูหงสุวรรณที่เรามีอยู่ จากเดิมก็เป็น บอนที่ไม่มีใครใส่ใจนะคะ หลงอยู่ในกระถางตั้งนานจนเรามาเจอแล้วเราก็เอาเขาขึ้นมา บำรุงเปลี่ยนดินเปลี่ยนเปลี่ยนกระถางใหม่ จนได้ฟอร์มกอขนาดนี้นะคะ ก่อนจากการคลิปนี้ก็ฝากร้านของน้องเขาด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดช่อง เกษร channel แล้วก็ ถ้าชอบถ้าถูกใจยังไงก็ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆมากๆที่ติดตามรับชมนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ